สวัสดีค่ะเพื่อนๆ SPECPHONE TV ทุกคน หัวเว่ยจะทำการจัดเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในวันที่ 6 เมษายนนี้ ซึ่งได้สร้างแฮชแท็กก่อนวันเปิดตัวเพื่อกระแสเชิญชวนด้วยแฮชแท็กว่า OO ซึ่งนั่นอาจจะหมายถึงกล้องด้านหลังที่มี 2 ตัวค่ะ และคาดว่าการเปิดตัวครั้งนี้เราอาจจะได้เห็นหัวเว่ย P9 กัน โดยจากภาพหลุดนั้นแสดงให้เห็นภาพตัวเครื่องของหัวเว่ย P9 ไปแล้วค่ะ และตามข่าวลือกล่าวว่าหัวเว่ย P9 จะมีถึง 4 รุ่นที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งจะมีรุ่นหัวเว่ย P9 หัวเว่ย P9 Lite หัวเว่ย P9 Max และรุ่นหัวเว่ย P9 รุ่นพิเศษค่ะ ที่มีแรมมากกว่ารุ่นอื่นๆ และมีขนาดหน้าจอระหว่างหัวเว่ย P9 และหัวเว่ย P9 Max โดยในส่วนของหัวเว่ย P9 Lite จะถูกขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 650 แรม 2 GB ค่ะ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลภายใน 16 GB ในขณะที่รุ่นหัวเว่ย P9 จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Kirin 950 แรมภายใน 3 GB พื้นที่จัดเก็บข้อมูล 32 GB ส่วนในรุ่นพิเศษนั้นจะใช้ชิปเซ็ตเป็น 955 แรม 4 GB ค่ะ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลภายใน 64 GB และในรุ่นหัวเว่ย P9 Max นั้น จะมีขนาดหน้าจอถึง 6 นิ้ว ทุกรุ่นมีกล้องแบบ Dual Core Camera มาพร้อมกับระบบสแกนลายนิ้วมือค่ะ สำหรับราคาของหัวเว่ย P9 Lite คาดว่าราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,200 บาทค่ะ และในรุ่นหัวเว่ย P9 Max จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 22,200 บาทค่ะ โดยประธานแผนกอุปกรณ์ของหัวเว่ยและ CEO ของหัวเว่ยกล่าวว่า หัวเว่ยนั้นจะกลายเป็นผู้ผลิตสมาร์ทโฟนชั้นนำของโลกในเวลาเพียงแค่ 5 ปี ซึ่งปัจจุบันนั้นบริษัทนี้เป็นบริษัทที่ 3 รองจาก Samsung และ Apple ค่ะ แต่มีอัตราการเติบโตในปี 2015 ที่สูงกว่าทั้ง Samsung และ Apple นั่นเอง อย่าลืมกด Subscribe ให้ Channel ของเรา สวัสดีค่ะ